สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสรุปแนวโน้มของกระแสการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับองค์การ องค์การก็เช่นเดียวกันกับสิ่งมีชีวิต ที่จำเป็นจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดได้แก่ หนึ่ง ด้านโครงสร้าง เกิดแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงคือเกิดโครงสร้างใหม่ๆ มีการทำงานเป็นทีม และการทำงานแบบไร้พรมแดน สอง องค์ประกอบของประชากร ซึ่งเมื่อมีคนมาทำงานมากยิ่งขึ้น จะทำให้เกิดความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้น จะเกิดช่องว่างระหว่างพนักงานเก่าและพนักงานใหม่ สาม เกิดจริยธรรมใหม่ของการทำงาน โดยความจงรักภักดีต่อองค์การของพนักงานจะลดลง เกิดการเปลี่ยนแปลงของพนักงาน คือมีค่านิยมที่เปลี่ยนไป สี่ การเรียนรู้และองค์ความรู้ พนักงานที่มีคุณวุฒิและมีความรู้สูง จะทำให้เกิดการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อสามารถก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงได้ ห้า ด้านเทคโนโลยี การเข้าถึงสารสนเทศ มีประสิทธิภาพ ทำให้เกิดการทำงานรวดเร็ว มีวิธีการใหม่ๆ ทำให้การทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น หก ความยืดหยุ่น องค์การต้องมีโครงสร้างที่ยืดหยุ่น พร้อมที่จะให้พนักงานในองค์การเกิดการปรับตัว และเกิดความคล่องตัว เช่นเดียวกัน เจ็ด ต้องเผชิญต่อการเปลี่ยนแปลงที่สูงขึ้น เนื่องจากสภาวะไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอก ฉะนั้นการปรับตัวก็จะต้องมีการคาดการณ์ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ดิฉันขอสรุปแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ